ก็จะเป็นขั้นตอนของการเดินสายสัญญาณนะครับจากตัว power supply นะครับไปหาอุปกรณ์อื่นๆ จริงๆแล้วต้องเรียกว่าเดินสายจากอุปกรณ์อื่นๆนะครับมาหา power supply นะครับก็อย่างเช่นว่าสายของตัวกลอนไฟฟ้านะครับก็จะต้องเดินมาที่ตัวเครื่องจ่ายไฟ สายของ exit switch ก็จะต้องเดินมาที่เครื่องจ่ายไฟ หรือว่าสายของตัวเครื่องสแกนนะครับก็จะต้องเดินมาที่เครื่องจ่ายไฟ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะเดินมาหาเครื่องจ่ายไฟนั้นนะครับก็จะมีอยู่สามชิ้น ชิ้นที่หนึ่งคือตัวกลอนแม่เหล็กไฟฟ้า ชิ้นที่สองคือ exit switch หรือปุ่มกดออกจากด้านใน ชิ้นที่สามก็คือตัวเครื่องสแกนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสแกนหน้าหรือเครื่องสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือสายของ หกศูนย์สอง เอส นะครับสายที่ใช้นะครับเป็นสายโทรศัพท์แนะนำให้ใช้เป็นสายโทรศัพท์ชนิดสี่คอนะครับอย่างนี้อย่างนี้เราเรียกว่าสี่คอนะครับคือสายเส้นเดียวมันจะมีข้างในอยู่สี่เส้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วปกติสายประเภทนี้เขาจะใช้ทำสายโทรศัพท์บ้านกันยี่ห้อที่แนะนำนะครับแนะนำเป็นของยี่ห้อเฟสดอทนะครับเนื่องจากว่าเฟสดอทเนี่ยคุณภาพของทองแดงเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเวลาที่เดินสายไปแล้วเนี่ยสัญญาณไฟมันจะไม่ drop นะครับไม่ drop คือหมายความว่าถ้าเกิดเราเดินไกลๆนะครับบางทีเราต้องติดตั้ง power supply ไกลๆเนี่ยไฟสิบสองโวลต์เนี่ยมันจะได้จ่ายมาเต็มเพราะถ้าไฟจ่ายมาไม่เต็มเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาว่าเครื่อง restart หรือกลอนล็อกไม่เต็มที่ต่างๆเหล่านี้นะครับผมอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับจริงๆแล้วก็คือถ้าจะเอา safe ไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนนะครับหนึ่งเส้นที่มีสายสี่เส้นอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำเลยครับว่าจากตัวกลอนแม่เหล็กไฟฟ้าก็ใช้หนึ่งเส้นอย่างนี้เลยนะครับคือหนึ่งเส้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับผมจาก exit switch ก็ใช้หนึ่งเส้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จากเครื่องสแกนลายนิ้วมือก็ใช้หนึ่งเส้นใหญ่อย่างนี้เลยสรุปว่าทั้งหมดนะครับใช้สามเส้นใหญ่แล้วก็แต่ละเส้นมีเส้นย่อยข้างในสี่เส้นถามว่าทำไมเดินสายเยอะจังจริงๆสายไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับเนื่องจากว่าเราต้องเดินในวงกบและสายที่เดินนะครับเรียกว่ามันเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับนี่คือขนาดพื้นที่หน้าตัดนะครับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับที่ใหญ่สุดของสายโทรศัพท์บางครั้งแบบนี้นะครับมันเป็นมันเป็นสายทองแดงมันมีโอกาสหักแล้วถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในวงกบอลูมิเนียมหรือขึ้นฝ้าหรือใส่ท่อใส่รางแล้วถ้ามันหักขึ้นมาเนี่ยนะครับเรื่องใหญ่เลยดังนั้นเหลือดีกว่าขาดนะครับเราก็เดินเพิ่มขึ้นไปเลยไม่เป็นไรนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการร้อยสายกันนะครับผมก็มาดูพื้นผิวกันนะครับการเดินสายนะครับของผมเนี่ยตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นปูน นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอลูมิเนียมวิธีการเดินสายนะครับในระหว่างที่เป็นพื้นปูนเนี่ยทั่วๆไปนะครับเราก็จะใช้เป็นรางลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นรางพลาสติกน่าจะเป็นเบอร์สองนะครับรางพลาสติกเบอร์สองแล้วก็จะมีแถบกาวอยู่ด้านหลังนะครับแต่เรื่องของแถบกาวเนี่ยเราต้องระวังนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าไปเจอปูนของลูกค้าเนี่ยหรือว่าเป็นสีเนี่ยมันเก่านะครับบางทีเราติดลงไปเนี่ยมันก็จะล่อนออกมาถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนรางที่มันสามารถยึดสกรูได้หรือไม่ก็อาจจะต้องใช้รางแบบนี้แหละครับแล้วก็ยึดสกรูเพิ่มเข้าไปเพื่อไม่ให้สายมันหลุดนะครับแต่พื้นผิวของผมเนี่ยโอเคมันสามารถที่จะยึดติดได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับด้วยเฉพาะกาวของตัวรางเองนะครับมันจะไม่มีความเหนียวพอเนื่องจากว่าตัวพื้นปูนมันจะไม่เรียบดังนั้นนะครับเราต้องเสริมเข้าไปอย่างเช่นว่าใช้เป็นลักษณะของกาวร้อนหรือใช้สกรูยึดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับจากพื้นผิวนะครับแล้วก็มามาถึงตรงในส่วนของที่เป็นอลูมิเนียมนะครับเนื่องจากวงกบอลูมิเนียมด้านในเนี่ยนะครับมันจะกลวงส่วนใหญ่แล้วจะกลวงนะครับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและครับและความปลอดภัยพอเราเดินสายจากตัวเครื่องจ่ายไฟนะครับเดินออกมาโดยสายรางเส้นนี้นะครับมาถึงตรงที่เป็นวงกบเราจะเจาะเสียบสายเข้าไปข้างในนี้นะครับผมแล้วก็จะเดินสายร้อยเข้าไปข้างในนี้นะครับผมนะครับแล้วก็จะไปโผล่อีกทีก็คือไปโผล่ในด้านบนตรงอุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งต่อไปนะครับผมหรือนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดว่าอลูมิเนียมตรงนี้นะครับอยู่ด้านในเนี่ยมันตันนะครับมันไม่สามารถที่จะร้อยสายได้เราก็ต้องใช้ลักษณะของรางแบบนี้นะครับติดเข้าไปทั้งเส้นเลยนะครับแต่ในที่นี้ของผมเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยมันกลวงแต่ผมจะร้อยสายไฟเนี่ยนะครับร้อยสายไฟเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วเรามาดูวิธีการร้อยสายไฟกันเลยครับผม หลังจากที่เราได้รูสายที่จะเข้าด้านล่างแล้วนะครับผมเราก็จะร้อยสาย เข้ามาในวงกบ ของวงกบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ สำหรับการเจาะตรงนี้นะครับถ้าด้านบนเนี่ยเป็นกระจกต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ากระจกพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดโดนถ้าเกิดโดนตัวสว่านเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับสายที่ออกมาด้านบนนี้นะครับเราจะเดินสายรางนะครับคือเราจะใส่ราง เราจะเดินรางลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นรางเดินมานะครับแล้วก็จะเดินมาด้านบนนี้ครับจะมีรางเดินมาด้านบนนี้นะครับผมสำหรับสายสายแล้วเราก็จะมาเจาะรูตรงนี้อีกรูนึงนะครับเพื่อที่จะร้อยสายลงมานะครับ หาตัวปุ่มกดออกจากด้านในฝั่งนี้จะเป็นปุ่มกดออกจากด้านในนะครับแล้วฝั่งด้านนอกนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่องสแกนซึ่งปุ่มกดออกจากด้านในกับเครื่องสแกนนี้มันจะตรงกันพอดีนะครับเราสามารถที่จะเจาะเจาะทะลุถึงกันได้เลยนะครับเนื่องจากมันเป็นรูเดียวกันส่วนความสูงเท่าไหร่นั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมและสำหรับด้านหน้านี้นะครับผม เราก็จะเจาะรูตรงนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องสแกนเนี่ยเราจะวัดที่ความสูงจากพื้นเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเซนที่ขอบของเครื่องสแกนด้านล่างนะครับเราวัดขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบเซนแต่ว่าเราจะเจาะรูเนี่ยสำหรับสายเนี่ยเผื่อขึ้นไปอีกห้าเซนก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนจากพื้นขึ้นมานะครับเจาะหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนด้านในนะครับฝั่งตรงข้ามกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนเหมือนกันตรงกันพอดีเลยนะครับก็จะเป็น exit switch นะครับก็คือเจาะสองรูตรงนี้เลยนะครับผมเจาะสำหรับตัวเครื่องนะครับสำหรับรูสายออกมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนสำหรับยึดเครื่องนะครับเครื่องต้องสูงจากพื้นเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเซนครับผม หลังจากเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการมาร้อยสายที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ซึ่งเป็นสายโทรศัพท์ หรือว่าสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับผม ที่มีไส้ข้างในนะครับเป็นสี่คอ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแต่ละคอเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ หรือว่าเรียกว่าสาย ที เอช ดับเบิลยู สี่คูณ ศูนย์จุดหกห้า นะครับผม เราจะเป็นการร้อยสายย้อนนะครับ ก็คือร้อยจากอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องสแกนจากปุ่มกดออกนะครับ แล้วก็ร้อยย้อนกลับไปยังตัวเครื่องจ่ายไฟนะครับผม หรือว่า power supply ของเรานะครับ
แล้วถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าจะติดต่อเข้ามายัง Line Official ของเราก็ได้นะครับ หรือว่าช่องทางอื่น เช่น YouTube Facebook และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทาง Voicegate Channel ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่บริษัท Voicegate System and Software จำกัด โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม สี่ สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สาม สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้า และ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ